แต่หลักๆนะครับเราเน้นย้ำสสที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ พรรค รวมพลังประชาชาติไทยและพรรคอื่นๆที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลคนทุกคนเหล่านี้ที่โหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกต่อคนเหล่านี้คือฆาตกรคือนั่งร้านที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้ฆ่าคนไทยต่อไปเพราะฉะนั้นครับผมฝากถึงพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับหากมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเราจะต้องไม่เลือกคนของพรรคภูมิใจไทยเราต้องไม่เลือกคนของพรรคประชาธิปัตย์เราต้องไม่เลือกคนของพรรคพลังประชารัฐเพราะคนเหล่านี้คือฆาตกรทั้งสิ้นทั้งปวงและคนเหล่านี้จิตใจอำมหิตโหดร้ายมากเกินกว่าจะเป็นสสในประเทศไทย วันนี้ มันหมดเวลาของคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปแล้วนะครับแต่ตำนานประยุทธ์หมื่นศพจะอยู่ตลอดไป วันนี้ภายใต้การบริหารประเทศของคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้มีประชาชนต้องตายเพราะโควิดนับหมื่นศพพลเอกประยุทธ์และคนของรัฐบาลอย่าอ้างว่าโควิดเป็นกันทั้งโลก ถ้าประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถมากกว่านี้ประชาชนคงไม่ต้องตายนับหมื่นศพแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้คนที่ตายหมื่นศพ ที่ตายเพราะโควิดนี่เรายังไม่นับรวมคนที่ตายเพราะพิษเศรษฐกิจที่ต้องตายเพราะไม่มีจะกินอีกหลายศพโควิดอีกนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นครับทุกท่านครับวันนี้เรา มาอ่านแถลงการขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกและเราเอารายชื่อสส ที่โหวต ไว้วางใจรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชามาให้พี่ๆนักข่าวได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งคนเหล่านี้นะครับวันนี้เราถือว่าพลเอกประยุทธ์คือฆาตกรและสสของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐ นะครับ พรรคเพื่อไทยที่เป็นหัวนะครับสสของพรรคก้าวไกลที่เป็นหัวนะครับแต่หลักๆนะครับเราเน้นย้ำสสที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ พรรค รวมพลังประชาชาติไทยและพรรคอื่นๆที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลคนทุกคนเหล่านี้ที่โหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกต่อคนเหล่านี้คือฆาตกรคือนั่งร้านที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้ฆ่าคนไทยต่อไปเพราะฉะนั้นครับผมฝากถึงพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับหากมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเราจะต้องไม่เลือกคนของพรรคภูมิใจไทยเราต้องไม่เลือกคนของพรรคประชาธิปัตย์เราต้องไม่เลือกคนของพรรคพลังประชารัฐเพราะคนเหล่านี้คือฆาตกรทั้งสิ้นทั้งปวงและคนเหล่านี้จิตใจอำมหิตโหดร้ายมากเกินกว่าจะเป็นสสในประเทศไทยเพราะฉะนั้นครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและสสเหล่านี้ไม่เคยเห็นค่าของประชาชนแม้แต่น้อยวันนี้นะครับเราจึงมาอ่านแถลงการหน้าทำเนียบรัฐบาลที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำงานอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเชิญคุณกฤษณะอ่านแถลงการนะครับ
แถลงการเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะครับ ขอให้นายกรัฐมนตรีลาออกแสดงความรับผิดชอบในการบริหารประเทศล้มเหลว แม้ว่าประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2562 แล้วก็ตาม แต่ผลพวงจากการรัฐประหาร 2557 สร้างกติการัฐธรรมนูญที่เอื้ออำนวยให้รัฐบาลประยุทธ์ได้บริหารประเทศมาอย่างยาวนานตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลประยุทธ์ไม่สามารถแสดงความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศให้กับประชาชนได้ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม การมีส่วนร่วมของประชาชน ปัญหาปากท้องของประชาชนก็ไม่ได้มีการแก้ปัญหา หรือวางแผนการจัดการอย่างเป็นระบบ พรรครัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาล เป็นเพียงการรวมกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้น ไม่สามารถผลักดันนโยบายได้อย่างเป็นรูปธรรม กระทั่งประเทศไทยต้องเผชิญวิกฤตโรคโควิด -19 รัฐบาลประยุทธ์ไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างทันท่วงที การจัดหาวัคซีนไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ประชาชนเสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นจำนวนมาก เพราะการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง การช่วยเหลือเยียวยาเป็นการกู้เงินมาแจกประชาชน ไม่มีแผนการบริหารจัดการกับโรคโควิดที่ชัดเจน อย่างเช่นการรับรอง การรองรับการรักษาผู้ป่วย การจัดการกับกลุ่มเสี่ยงก็ไม่ชัดเจน การตรวจเชิงรุกไม่รองรับต่อความต้องการของประชาชนที่ต้องการตรวจ ภาวะการนี้ทำให้ประชาชนในประเทศสูญเสียความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล เมื่อการป้องกันหรือรักษาโรคโควิดไม่มีความชัดเจน ส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวัน การประกอบอาชีพของประชาชน จากการที่รัฐบาลได้มีมาตรการสั่งปิดสถานประกอบการห้างร้านทำให้หลายธุรกิจต้องปิดตัวลง การท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศ ขาดหายไปเนื่องจากนักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ จากภาวะการที่เกิดขึ้นทำให้รายได้ของประเทศหายไป ประชาชนไม่สามารถมองไปข้างหน้าได้ แม้ว่าประเทศจะฟื้น ข้างหน้าได้ว่าประเทศจะฟื้นตัวได้เมื่อไหร่ และจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้เมื่อไหร่ จากการบริหารประเทศขาดประสิทธิภาพมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน มีการออกมาเคลื่อนไหวของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนในหลายกลุ่มองค์กร เพื่อให้รัฐบาลประยุทธ์แสดงความรับผิดชอบต่อการบริหารประเทศที่ล้มเหลว สร้างความสูญเสียทั้งชีวิต และความเสียหายด้านเศรษฐกิจ ด้านสาธารณสุข แต่รัฐบาลประยุทธ์ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหาย และผลพวงการบริหารประเทศที่ล้มเหลวแต่อย่างใด กระทั่งในสภาผู้แทนราษฎรได้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด และเศรษฐกิจของประเทศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านได้อภิปรายถึงความไม่มีประสิทธิภาพในการจัดการต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ประชาชนคาดหวังว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นกลไกสำคัญในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะได้พิจารณาอย่างมีเหตุมีผล ว่าจะไว้วางใจให้บริหารประเทศต่อไปหรือไม่ ปรากฏว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สนับสนุนรัฐบาล ไม่ได้ใช้เวทีของสภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบการทำงาน แต่กลับลงมติไว้วางใจให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีได้ทำงานต่อเพียงเพราะว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้น ทางเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยจึงได้นำรายชื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ลงมติไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมาเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งถัดไปว่า และขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้รัฐสภาได้พิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะนำพาประเทศฝ่าข้ามวิกฤตโควิดและพลิกฟื้นประเทศ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวกลับเข้าสู่ภาวะปกติ สร้างรายได้ให้ประชาชนและประเทศอย่างยั่งยืน ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานประยุทธ์หมื่นศพจะอยู่ตลอดไปเครือข่ายรามคำแหงขอบคุณครับ
นะครับแน่จริงว่าประชาชนคนไทยสนับสนุนตนนะครับแน่จริงก็ลาออกนะครับให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือแน่จริงแล้วให้รัฐสภา มีการเลือกนายกคนใหม่ถ้าพลเอกประยุทธ์คิดว่าตัวเองเป็นนายกที่เก่งและทำงานดีแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ขี้ขลาดตาขาวจบโรงเรียนเตรียมทหารมาแท้ๆนะครับแต่การลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบแค่นี้ไม่สามารถทำได้ สมควรไปเอาผ้าถุงมาใส่หรือสมควรไปเอากระโปรงมาใส่แทนที่จะใส่เครื่องแบบณปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรม action เดี๋ยวให้น้องวริยาเป็นคนดำเนินการต่อครับ
น้องเสื้อดำจ๋า
รายชื่อเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนผู้ที่สมรู้ร่วมคิดฆาตกร ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอาจมีหมื่นศพจะคงอยู่ต่อไปในประวัติศาสตร์ไทย ผู้ที่ดำรงตำแหน่งในสภา ควรที่จะรับฟังเสียงของประชาชน แต่ตอนนี้เสียงของประชาชนคือการให้นายกรัฐมนตรีนะให้ฆาตกรมันยังนั่งเล่นอยู่ในสภา และสีในมือนี้ คือบทลงโทษ คือความโกรธแค้น ถ้าสสสวหิวเงินหิวภาษีหิวอำนาจขนาดนี้ ก็จงรับไปซะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ